สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับวันนี้เราก็ไม่ได้อยู่กับเกม One Punch Man แต่อย่างใดนะครับผมแต่เรามาอยู่กับเกม Black Clover M นะครับผมซึ่งเกมนี้มันก็เปิดมาได้นานพอสมควรแล้วเนาะแต่ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้อัดไงก็คือเล่นไปตามปกติแหละแต่แค่ไม่ได้อัดนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมจะมาอัดคลิปรีวิว ID เกม Black Clover M ของผมนะครับผมที่ผมเล่นมาแล้วนะครับผมตั้งแต่เกมเปิดวันแรกนะก็คือแบบจดจ่อรอเลยว่าเกมมันจะเปิดกี่โมงนะครับผมก็คือแบบรอกดเข้าเลยนะครับผมนะก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว ID ของเกม Black Clover ของผมนะครับผมนะก็ชื่อผมก็ตามนี้เลยนะครับผมมิวมารุโกะนะครับผมเลเวล24นะ ก็ใครที่อยาก add ผมมาก็ add มาได้นะครับผมแต่ตอนนี้เพื่อนในเกมผมมันเต็มอยู่นะซึ่งเพื่อนในเกมของผมเนี่ยก็เป็นใครก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลบออกนะครับผมสำหรับคนที่ ไม่ได้แบบให้ผมแบบอยากลบออกเนาะโอเคนะครับผมก็ใครที่อยาก add ผมมาก็ add มาได้นะครับผมนะแล้วก็ผมก็มีกิลด์ส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วยนะครับผมก็ใครที่อยากขอเข้ามาก็ ขอเข้ามาได้นะครับผมชื่อกิลด์ชื่อว่ากิลด์เหลวแหลกนะครับผมซึ่งตอนนี้คนในกิลด์ผมก็ยังมีอยู่แค่8คนอยู่เลยนะครับผมก็ใครที่ยังไม่มีกิลด์นะครับผมหรือว่าอยากเข้ากิลด์ผมก็มาขอเข้าได้นะครับผมเป็นกิลด์ที่แบบ ไม่ค่อยอะไรมากนะครับผมชิวๆนะครับผมนะ ก็มาขอเข้ามาได้นะครับผมสำหรับกิลด์นะชื่อกิลด์ว่าเหลวแหลกนะครับผมเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะเผื่อใครอยากเข้ามานะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิว ID ของเรากันเลยดีกว่าซึ่งก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยลงคลิปสักเท่าไหร่เนาะก็น่าจะมีอยู่2สาเหตุนะครับผมก็คือเหตุแรกก็คือผมติดเรียนนะครับผมไม่ใช่ว่าติดเรียนดิงานมันเยอะนะครับผมนะก็เลยแบบไปเคร่งงานซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็อีกสักนิดนึงก็ใกล้จะปิดเทอมละนะครับผมแล้วก็ เป็นติดเกม Black Clover ด้วยนะครับผมแต่พ่อแม่ผมก็ยังเล่นนะยังเล่นปกติเลยพ่อแม่ยังเข้าไปเล่นตามปกตินะครับผมแต่แค่เอาเวลาส่วนใหญ่มาเทให้ Black Clover มากกว่านะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิว ID กันเลยดีกว่านะครับผมก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะผมก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนเลยแล้วกันนะครับผมขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งนั้นนะครับผมนะใครที่จะกลับบ้านต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิว ID กันเลยดีกว่านะครับ มาครับผมจอมเวทนะครับผมก็ตัวแรกของผมที่พลังเยอะสุดในดีผมเลยก็คือเจ้ามาร์ทนะครับผมพลังอยู่ที่
弱い者は排除する。それだけだ。
50,614 นะครับผมพลังป้องกันอยู่ที่ 20,000 นะครับผมก็เจ้าตัวมาร์ทเนี่ยจะเน้นไปที่พลังป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับตัวแท้งภายในเกมนี้เนาะจะเน้นไปที่ defense ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็อุปกรณ์ก็จะใส่ตามนี้เลยนะครับผมของ LR ก็ยังมีไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมก็ใส่เป็น defense ล้วนเลยนะครับผมนะ def ล้วนเลยนะครับผมแล้วก็เครื่องประดับก็ใส่เป็น def ล้วนเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวมาร์ทนะครับผมก็จะรีวิวแบบรวดเร็วหน่อยนะครับผมเพราะว่า ไม่อยากให้คลิปมานานเนาะ ต่อมาก็ตัวที่2นะครับผมตัวลูกรักของผมในเกมนี้เลยนะครับผมก็คือเจ้าตัวจูเลียสนะครับผมก็สาเหตุที่ผมว่าเป็นตัวลูกรักนะครับผมเพราะว่าผมปั้นมัน5ดาวนะครับผมและสาเหตุที่ทำให้ผมตัดสินใจปั้นมันขึ้น5ดาวเนี่ยเพราะว่าผมสุ่มจูเลียสได้ภายใน10ใบแรกนะครับผมถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมว่าผมสุ่มได้ภายใน10ใบแรกจริงๆนะครับผมก็คือตอนนั้นอ่ะมันมีให้
お、君の魔法は何だい？
reroll 999รอบใช่ไหมแล้วผมแบบรีจนเบื่อละก็เลยลองไปสุ่มจูเลียสเล่นๆดู แล้วสุ่มปุ๊บได้จูเลียสเฉยเลยภายใน10ใบแรกนะครับผมก็คือแบบโคตรดวงดีนะครับผมก็เลยยอมปั้นมาขึ้น5ดาวเลยละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวจูเลียสเนาะ มาก็พลังจูเลียสของผมนะครับผมก็อยู่ที่ 50,504 นะครับผมก็จูเลียสก็เน้นปั้นไปที่ MATK นะครับผมซึ่ง MATK ของผมก็อยู่ที่ประมาณ5ไป 31,000 นะครับผมจะไป 50,000 ซะละเยอะไปนะครับผมมาดูอุปกรณ์ของผมกันดีกว่านะครับผมก็จะใส่เป็นเซตนะครับผมมี3เซตนะเป็นเซตของเจ้าตัวชนชั้นสูงนะครับผมที่จะมีอัตรา critical เพิ่ม 5% นะครับผมแล้วก็ใส่เป็นเซตลางร้ายนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตีเวท 7% นะครับผมแล้วก็อีกเซตนึงก็จะเป็นเซตเวทโบราณนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีเวทแล้วก็พลังโจมตี 220 นะครับผมนะก็ของก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยของ LR ผมยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งมาฟาร์ม LR ได้นะครับผมนี่ ก็มันก็มีเยอะแหละแต่ส่วนมากจะเป็นของ HP ของอะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่มากกว่านะครับผมก็สำหรับจูเลียสของผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ใส่การ์ดประจำของมันด้วยนะครับผมการ์ดประจำเลเวล1นะครับผม ต่อมาก็ตัวโนเอลนะครับผมเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเจ็บช้ำน้ำใจที่สุดแล้วนะครับผมก็คือเปิดไป120ใบนะครับผมก็คือไม่ได้โนเอลเลยนะครับผมสำหรับ ID นี้นะ นี่นะครับผมก็อัญเชิญไปนะเนี่ยโนเอลผมสุ่มไป120ใบนะครับผมแต่ยังไม่มีโนเอลออกสักตัวเลยนะครับผมส่วนตู้ของจูเลียสเนี่ยที่เห็นว่ามันเหลือ110ครั้งเนี่ยก็เพราะว่าผมมาสุ่มหาการ์ดมันนะครับผม ผมมาสุ่มหาการ์ดมานะแล้วก็ตอนระหว่างทางในการสุ่มเนี่ยก็ได้จูเลียสมา1ตัวแล้วก็ได้การ์ดมา1ตัวได้การ์ดมา1ใบนะครับผมก็เลยพอแล้วนะครับผมนะก็เรามาดูตัวโนเอลของผมกันก่อนเลยดีกว่าผมจะรีวิวอยู่แค่ตัวหลักๆประมาณ 3-4 ตัวนะครับผม
助けてあげるから。
เนาะโนเอลผมก็มีพลังอยู่ที่ 44,592 นะครับผมโนเอลก็ต้องเน้นพลัง MATK นะเพราะว่าใช้พระยิ่งพลังเวทเยอะนะครับผม MATK เยอะก็จะยิ่งสร้างโล่หนานะครับผมก็อุปกรณ์ของผมก็ใส่เป็นประมาณนี้นะครับผมไอเครื่องประดับผมก็ยังไม่ค่อยมีนะเพราะว่ามันหายากเหลือเกินนะครับผมอุปกรณ์ส่วนอุปกรณ์ก็ใส่เป็น MATK หมดเลยนะครับผมทุกชิ้นนะเอาแล้วกูไปถอดทำไมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว แล้วกูไปถอดทำไมเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูใส่เซตอะไรวะ อ๋อนี่โอ้ตกใจหมด นะครับผมก็นี่นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโนเอลของผมนะครับผมก็ใส่ไป MATK หมดเลยนะครับผม นะแล้วก็ การ์ดก็ไม่ได้คาดใช่ไม่ใช่การ์ดโนเอลนะครับผมว่าสุ่มไม่ได้เนาะ ต่อมาก็รีวิวตัวละครอย่างต้นโลตัสนะครับผมเป็นตัวเอเดดาตัวแรก ID ผมเลยไม่ใช่ตัวแรกดิเป็นตัวที่แบบรีหาตัวแรกนะครับผมก็คือรี20 ครั้งอะนะเอาโลตัสมานะครับผมว่าตัวมันเก่งเนาะมาพลังก็อยู่ที่ 44,523 นะครับผมก็โลตัสก็เน้นเป็น MATK เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใส่ speed ด้วยก็จะดีมากนะครับผม MATK โลตัสของผมก็อยู่ที่ 23,000 นะครับผม548นะครับผมนะอุปกรณ์ก็ใส่ประมาณนี้เลย MATK ล้วนนะครับผมซึ่งผมไม่ได้เล่นไปสาย speed เนาะสำหรับเจ้าตัวโลตัสนะครับผมเพราะว่าเซต speed ผมไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็ MATK ล้วนเลยนะครับผมเครื่องประดับก็เป็น MATK MATK เครื่องประดับก็เนี่ย cri damage นะครับผม cri rate นะครับผมแล้วก็ cri damage นะซึ่งเครื่องประดับมันหายากไงก็เลยแบบจะนิดๆหน่อยๆหน่อย มาต่อมาก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมเจ้าสับเจ้าตัวไลอานะครับผมก็ พลังก็อยู่ที่ 44,289 นะครับผมก็เน้นไปที่พลัง MAD พลังเน้นที่พลัง ATK ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็คือเน้นแบบ damage โจมตีนั่นแหละอุปกรณ์ก็ตามนี้ เป็น ATK หมดเลยนะครับผมนะแล้วก็ถ้ามีเซต critical ให้มันด้วยก็จะดีมากสำหรับเจ้าตัวไลอานะครับผม นะก็ใส่ไปการ์ดยามินะครับผมซึ่งการ์ดไลอามันก็ผมก็มีนะแต่ เขาแนะนำว่าให้ใส่การ์ดยามิน่าจะดีกว่าเวลาลงดันอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็หลังจากนี้มาผมก็จะรีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะยามิฟ้าก็พลัง
おい小僧、出番だ。
42,250 นะครับผมก็เน้น M ที่ ATK ซะส่วนใหญ่เหมือนเดิมเหมือนไลอาเลยนะครับผมแล้วก็ของก็ประมาณนี้นะครับนี่นะATK หมดเลยนะครับผมต่อมาก็เป็นมิโมซานะครับผมมิโมซาพลัง 41,933 นะครับผมก็เน้น
治療は私に任せてください。
MATK นะครับผมสำหรับเจ้าตัวมิโมซานะเพราะว่าจะฮิวแรงตาม MATK นะครับผมยิ่ง MATK เยอะก็จะยิ่งฮิวแรงนะครับผมอุปกรณ์ก็ตามนี้นะครับผมยังไม่ค่อยมีของม่วงสักเท่าไหร่สำหรับมิโมซานะแต่ก็ถือว่าฮิวแรงอยู่นะครับผมสำหรับมิโมซาผมก็ฮิวทีละ 4-5 หมื่นนะครับผม นะก็หลังจากนี้พวกนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ปั้นละอย่างเช่นพวกลิชอะไรเนี่ย
ここはこのチャーミーの出番だね。
ชามี่ร่างชุดว่ายน้ำแอตตาร่างแดงไอซารี่นะแล้วก็พวกนั้นไม่ค่อยได้ปั้นละก็คือจะมีหลักๆอยู่คือถึงแค่มิโมซ่านะครับผมนี่ผมปั้นแบบ
治療は私に任せてください。
จริงๆจังๆนะเท่านั้นก็ไม่ค่อยได้ปั้นละโอเคนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวผมจะพาไป PVP กันสักนิดสักหน่อยละกันเนาะ PVP ถ้าผมพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผม มา PVP ก็ผมก็จะสู้กับคนนี้ละกันนะ โอเคไม่รู้ว่าจะแพ้หรือว่าชนะนะครับผมแต่ถ้าแพ้หรือว่าชนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าทีมผมก็ไม่ได้ตึงตังอะไรมากมายนะครับผมสำหรับเกม Black Clover M นะเพราะว่าเกมมาสายฟรีก็อยู่ได้แหละแต่มันก็ยากพอสมควรเนาะ มาจูเลียสเขาเปิดมาก่อนนะครับผมจากนั้นก็โลตัสผมก็เปิดไปต่อนะครับผมจากนั้นก็จูเลียสของผมปุ๊บปุ๊บตายไปหนึ่งตัวสำหรับโนเอลแล้วก็เข้าไปชาร์จ skill 2หนึ่งครั้งโอ้โหโนเอลผมเข้าไปตุ้มปั้มหนึ่งก่อนหนึ่งทีแล้วจากนั้นก็เหลือแค่ลาเดสตัวเดียวเอาจูเลียสเขาเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็จูเลียสผมตีธรรมดาไปตายสำหรับลาเดสนะครับผมจากนั้นก็ skill ไปสำหรับโลตัสโอ้จูเลียสเขาเกือบตายแล้วนะครับผมเข้ามาระเบิดหนึ่งทีปุ้มปั้มซอมบี้แล้วก็ปื้มเรียบร้อยสวนกลับไปตายนะครับผม
いやー、怖い怖い。
มันชนะง่ายจังวะเฮ้ย เอา โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับระบบเกม PVP ของเพื่อตัว Black Clover นะแล้วกูจะมารีวิวทำไมเนี่ยเกมมันเปิดนานละโอ้โหพวกนี้มันตึงเกินไปว่ะพวกนี้มันตึงเกินต้านโอ้โหโนเอล5ดาว สายฟรีผมแนะนำให้ไปปั้นโนเอล5ดาวดีกว่าจูเลียนนะแต่ที่ผมปั้นจูเลียนก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าตัวมันแบบดันออกมาก่อนไงมาเอาอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมคู่นี้ฝั่งตรงข้ามไม่มีจูเลียสนะครับผมแต่ทีมผมมีจูเลียสไงจูเลียสไงแล้วจากนั้นก็โลตัสผมเปิดไปก่อนเลยเปิดประเดิมไปก่อนเลยหนึ่งทีลด speed เขาไปหรือเปล่าโอ้โหยังไม่ลด speed ปุ๊บปั๊บ เอ้าโนจูเลียสผม ulti เสร็จมาร์เฉยเลยมาติด stun แต่มันไม่ตายนะครับผมไม่ได้ออก skill ต่อนะปึ๊บโนเอลเขา skill สวนกลับมาไลอาเขาฟันมาหนึ่งที แล้วก็มา skill ไปปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มีโมซ่าเขาฮิวมาหนึ่งทีโอ้โหฮิวเกือบเต็มหลอดปุ๊บ แล้วก็เข้าไประเบิดหนึ่งทีโนเอลฝ่ายตรงข้ามตายไปเรียบร้อยแล้วจากนั้นโนเอลผมกลางโล่ไปหนึ่งที56,000นะครับสำหรับโล่ของผม แล้วก็ไลอาเข้ามาจิ้มหนึ่งที จิ้มมาหนึ่งทีสำหรับมิโมซ่าแล้วก็ตีสวนกลับไปสำหรับจูเลียสแล้วก็ตีกลับไปสำหรับโลตัสแล้วก็คลื่นน้ำกลับไปปุ๊บปั๊บปั๊บโอ้โหภาควงเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไลอาเขาฟันมาสวนกลับไปหนึ่งที แล้วก็มาเขา ulti มาแล้วก็สวนกลับไปหนึ่งทีเรียบร้อยตายห่าหมดครับ โดนโนเอลผมสวนหมดโดนโนเอลผมสวนหมดนี่ จิ้มมา แล้วก็จูเลียสเข้าไปกระโดดปิดงานนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็จะจบคลิปเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ดีกว่า ว่า ID ผมเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของเซิร์ฟนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องหวังว่าติด top 10 top 100เลยนะเพราะว่ามันยากอยู่ละ ก็ของผมก็อยู่ที่ top 6,200นะครับผมพลังอยู่ที่ 190,000นะครับผม 200,000 ก็ยังไม่ถึงเลยนะครับผม200,000 ก็ยังไม่ถึงเลยนะอยู่ที่ 190,000 เองนะครับผมส่วนอันดับหนึ่งก็เป็นของพี่กายหงิดนะครับผมก็ให้เขาไปนะเพราะเขาเป็นแบบโอ้โหเติมซะแบบอันนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย